โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมอยู่ บางบ่อสมุทรปราการครับผม อยู่ข้างสนามกอล์ฟ รู้สึกว่าทางนี้สิเปลี่ยวมาก เบื้องหลังหมด เบิ่งเปรียวบ่เปรียว มีฮอดศาลพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านบ่ล่ะ ยามเว้นบ่เป็นตาย้านดอก แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ แต่ว่ายามมื้อคืนเป็นตาย้านอยู่ ไฟฟ้าบ่มีนี่ ไฟนำทางก็บ่มี มีแต่ป่า ผมเจอสะพาน รู้สึกว่าสิมีคน ต้องขึ้นไปสำรวจ เขามาตกปลาเปล่า อื้อหือศาล พวกเราศาลมาทีมมัน โอ้ เขามาตกปลาอีหลี ทางนี้น้ำท่วม เป็นห้อยทางเก่านี่ บ่งบอกได้ว่าทางนี้เคยเป็น ถนนสัญจรได้ มีเสาไฟฟ้านำ ผมเห็นคนมาตกปลาทางนี้แหละ โอ้ มันบ่แม่นคลองน้ำขี้สีกนี่ คลองธรรมชาติแล้วนี่ อืม เขาจะมาตกปลา เขาจะย่านเฮาวะ <laughs> นั่งลงละ สะพานเกียรติ ศรีเฟื่องฟุ้ง ฟุ้ง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โอ้ หลายปีแล้วนี่ มันสามสิบแล้วไหม สามสิบกว่าปี หม่องคนบ่ค่อยมานี่ คนบ่ค่อยรู้จัก นี่หม่องคุณนะ ที่ผมว่ามัน เอ่อ เป็น เป็นป่า จริงๆมันเป็นป่าหรอก มันแค่เป็นป่าข้างๆ ข้างๆเขตหัวเขาซื่อ แต่ว่าข้างในเป็นสนามกอล์ฟ แล้วก็บ่ค่อยมีคนนำ พู้นน่ะ เขตกรุงเทพฯ นั่นน่ะ ตึกสูงๆ แถวนี้มันบางบ่อนะ ไปทางชลบุรีนะ โอเคครับผม เฮา สิขับรถต่อ เขามาสำรวจเบิ่งหม่องบ่เคยมา นี่แหละผมมาเขามาเลาะเบิ่งจั่งซี้ล่ะ มันมีอิหยัง สรุปแล้วว่าทาง ทางนี้นะ เนี่ยเป็นเสาไฟฟ้าแสดงว่ามัน มัน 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 มันไปสอด สอดทางด่วนไปทางลาดกระบังได้ เนี่ย ถ้ามันไปได้แสดงว่ามัน มันสิไปทะลุทางพู้นล่ะ ทางลาดกระบัง แต่ว่ามันไปบ่ได้ มันมีน้ำท่วม ให้เบิ่ง เนี่ย น้ำมันท่วม แล้วก็ทางค่อนข้างจะ จะรกพร้อม เขาบ่ได้มาเฮ็ด มันบ่ค่อยมีคนมา บ่ค่อยมีคนใช้มั้ง เขาก็เลยปล่อยมันรกร้างอันนี้ โอ้ย ไปฮอดพู้น สิออกลาดกระบัง ไป เราไปต่อ มาส่งงานแถวนี้เลยมา ถ่ายเบิ่ง เห็นรอพ่อบอกว่ามันออกลาดกระบังได้ว่าซั่นก็เลยมาทางนี้ คุณสนามกอล์ฟเขา อันนี้ไปไหนพี่ อันนี้ไปไปออกไหนครับ
ไปออกสองร้อยปีได้
ฮะ
ออกถนนสองร้อยปี
ถนนสองร้อยปี ไปได้กระบังได้ไหม ไปได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อครับครับครับ
นั่นแหละไอ้คุณไปสองร้อยปีแล้วก็ตรงไปออกลาดกระบัง
ครับครับขอบคุณครับผม ครับ นี่หอยคนเผาใหม่ จะเผาอย่างแน่ หมาจรจัดหลายพร้อม นะ หมาจรจัด อีมันกินกล้วยวะ กล้วยทอดมันกินไง อ๋อไปไหนแล้ว มันแลนมาอยู่ หาเจอบ่ล่ะ เอ้าเอามันกินอยู่ อ๋อมันกินอยู่ว่ะ อ๋อมันกินก็ทอด เอ๊ะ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  พี่พี่ไอ้ดำ เอ้ามันย่านคน โอ้ไปแล้ว มันย่านคน มันกินเขาใส่วะซุ่มนี่ ผมเห็นมาตลอดทางเลยไอ้หมาจรจัดนี่ เครื่องบิน เดินทางต่อผม โอ้เขาน่าจะเข้าทางนี้มั้ง เป็นเถียงเขาเลย เหี้ยศาล แต่ย้านอีหลีเด้อถ้ามายามมื้อคืนนี่ ไฟฟ้าไฟนำทางก็บ่มี อย่าหามาเด้อ โอ้ไอ้เหี้ย เหี้ยไปแล้ว แต่ว่ารถคนก็ สัญจรไปมาอยู่ ทางเปลี่ยว แต่ว่าก็มีรถสัญจรไป สัญจรไปมา เป็นระยะเป็นระยะ แต่ว่ายามมื้อคืนน่าสิบ่มีดอกขนาดยามมื้อวันยังบ่ค่อยมีอยู่ เสียต่อเนาะ แม่นบ่ เบิ่งโทรศัพท์ก่อน เห็นแล้ว ทางนี้ไปได้ โอเคครับ ทางที่ผมไปข้างหน้านี่ จะรถบอกดีกว่า ทางที่ผมสิไปข้างหน้านี่เนี่ย คือผมสิไปออกลาดกระบังได้ แต่ว่าข้างหลังที่มาเป็นสนามกอล์ฟ ทางเปลี่ยว ข้างๆสนามกอล์ฟเป็นทางเปลี่ยว สี่ห้ากิโลได้อยู่ หมองนี่นี่ ออกมาหมองนี่มันเลี้ยงปลาหลายแล้ว เพราะว่าหมองทางหลังนะ ถ้าข้างหลังมันจะเป็น มันจะเป็นเป็นเอ่อ บริเวณบ้านคนแต่ว่าถ้าออกมานี่แล้วหลังสนามกอล์ฟสิเป็นบ่อเลี้ยงปลาคนละเริ่มมีรถ เริ่มมีบ้านคนมีวัดแล้วโอ้ ข้างหน้าก็สิเป็นลาดกระบังแล้วคือนี่บ่อเลี้ยงปลาเขาเจ้า มีตึกมีบ้านอาคารคนบ้านอาคารบ้านเรือนคนแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาสำรวจได้ สำนี้ละเพราะว่าหมอง ผมสิครับ ขอไปลาดกระบังไปแล่นงานต่อ โอเคครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย